เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพิมก็อาบน้ำแต่งตัวทาโลชั่นทามอยส์เจอไรเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งต่อไปแน่นอนค่ะที่ขาดก็คือการทาเจ้าครีมกันแดดที่ใบหน้านี่เองนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื้อเขาจะแบบว่า ใสเหลวมากนะคะ เทบนหลังมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปาดขึ้นมา แล้วก็ทาไปที่ใบหน้าค่ะ ใช้ปริมาณให้เพียงพอนะคะ อย่าน้อยเกินไป เพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่เราโดนแดดนะคะ มันต้องการการปกป้องทุกส่วนของใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตาก็แล้วแต่นะคะ ต้องทาให้ครบด้วยบางคนบอกว่าพี่คะถ้าทา กันแดดทั่วใบหน้าแล้วแต่ทีนี้ตรงร่องดวงตายังดูหมองคล้ำอยู่เลยที่บอกว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราเว้นที่ตรงนี้ทิ้งเอาไว้นะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเว้นนะคะ ควรจะทาให้ครบหมด คุณสามารถที่จะแบบค่อยๆเกลี่ยใช้มือกดๆนะคะ จนกว่าเขาจะซึมทั้งหมด หรือว่าจะทาแล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้เขาซึมเองก็ได้นะคะ แล้วก็มาถึงที่ตัวบ้างนะคะ พิมใช้วิธีนี้เลยค่ะลากนะคะ ยาวเลย แล้วก็ หมุนวนแบบนี้ ทานะคะ อย่าลืมท้องแขนด้วยนะคะ ส่วนสำคัญส่วนที่คนหลายๆคนอาจจะลืมคือด้านหลังของไหล่ เพราะว่าเวลาที่เราเจอแดดนะเรามักจะหันหลังให้แดด คือเซฟหน้าแล้วก็เอาหันหลังหันให้แดดนะคะ เพราะนั้นเนี่ยตรงช่วงไหล่ตรงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่ไหม้กันเป็นประจำนะคะ กลับมานี่ลอกเป็นแผ่นเลยนะ เพราะนั้นต้องอย่าลืมที่จะทาตรงช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังคอเช่นกัน เพราะว่าถ้าคุณมัดผมขึ้นอย่างพิมมัดแล้วเนี่ย ตรงช่วงคอเนี่ยค่ะ มันจะเปิดหมดเลยนะคะ บางคนเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าผิวตรงนี้เนี่ยย่นแล้วก็ดูแบบว่า ดูผิวเสื่อมไปเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ นะคะ พอคุณทาตัวเสร็จรับรองค่ะว่าตรงใบหน้าที่คุณลงเอาไว้เนี่ยก็จะซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นวิธีที่พิมใช้ในการทาเจ้า Sunplay SPF 130 PA บวกค่ะ ตอนนี้พิมก็พร้อมที่จะไปแต่งหน้าแล้วก็ออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายจะกลับมาเติมเจ้ากันแดดนี้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำที่สระนี้ค่ะ สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะมากับพร้อมเสียงคลื่นเลยนะคะที่จะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันนะคะเมนโทลาทัมนะคะ Sunplay Super Block High SPF ค่ะถ้าคุณอยากทราบว่าผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรยังไงบ้างนะคะก็ติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะในวิดีโอนี้นะคะแน่นอนตัวนี้นะคะเจ้าเมนโทลาทัม Sunplay Super Block High SPF นะคะ SPF 130 PA บวกบวกบวกก็คือเรียกว่าสำหรับหน้าร้อนประเทศชาติเราโดยเฉพาะเลยนะคะประเทศไทยร้อนทั้งปีนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็นสูตรน้ำนะคะเพราะนั้นเวลาที่บีบออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหลวๆรีบปาดอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ซึมหายไปเลยไม่เหมือนกับพวกเป็นเนื้อชั่นหรือเนื้อครีมนะคะที่แบบต้องมานั่งถูนานๆนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ผสมสีด้วยนะคะบอกว่าตรงนี้ไม่ผสมสีเพราะนั้นทำให้เกิดความระคายเคืองที่น้อยมากนะคะสามารถกันได้ทั้ง UVA และ UVB สำหรับเจ้าตัวขวดนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ สีสันสดใสปรี๊ดๆเลยนะคะตัวขวดเป็นออกสี ส้มๆแดงๆส้มๆชมพูๆส่วนตรงฝาเนี่ยเป็นฝาสีส้มนะคะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วข้างในเนี่ย จะมีลูกปืนด้วยนะคะสามารถจะเขย่าและได้ยินเสียงนั้นก็ยิบทำให้เรารู้ว่ามันผสมกันเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันนะคะมาดู ข้อมูลที่อยู่ด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังเขาบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น SPF 130 PA บวกบวกบวกนะคะเป็นสูตร Solalex 3 นะคะโดยที่ Solalex 3 คืออะไรเขาบอก Solalex 3 เนี่ยเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะคะที่มาพร้อมกับสารประสิทธิภาพสูงในการปกป้องแสงแดดมี Superior Photo Stable ทำให้เนื้อโลชั่นเนี่ยคงทนนะคะปกป้องแสงแดดได้ยาวนานเรียกว่าไม่ต้องมาทาซ้ำกันบ่อยๆนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะต่อให้ไม่ต้องทาซ้ำบ่อยมากคุณก็ยังคงต้องทาซ้ำถ้าเกิดคุณไปออกเจอแดดนะคะเยอะๆหรือว่าไปลงน้ำกีฬาทางน้ำอะไรพวกนี้แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยลดริ้วรอยนะคะ กันก่อนวัยจากแสงแดดแล้วก็มีส่วนผสมของ hya acid ด้วยนะคะ hyaluronic acid นั่นเองนะคะทำให้ผิวมีความชุ่มชื่นเขาบอกว่าสามารถปกป้อง UVA UVB ได้นานกว่า 130 เท่าเป็นนวัตกรรมสูตรน้ำนะคะปกป้องเหงื่อได้มีประสิทธิภาพไม่ทำให้เกิดการอุดตันรูขุมขนซึ่งนี่ถือว่าสำคัญมากเลยหลายๆคนบอกว่าโหยพี่ไม่ไหวหรอก SPF 130 สงสัยเนื้อมันคงเหนอะหนะแล้วก็พอทาลงไปเสร็จเนี่ยมีหวังนะคะอุดตันรูขุมขนกันอื้อเลยนะคะซึ่งไม่ใช่ของเขาจะไม่ค่อยอุดตันรูขุมขนนะคะซึ่งทำให้เกิดสิวน้อยลงนั่นเองนะแล้วก็ปราศจากสีอ่อนโยนนะคะสามารถใช้ผิวหน้าและผิวกายได้ด้วยอันนี้เนี่ยเป็นความสะดวกมากๆค่ะสิ่งที่พิมชอบเลยก็ขนาดบรรจุถึง35 กรัมราคา320 บาทนะคะ ที่พิมชอบคือว่าหลังจากที่พิม test แล้วนะคะเขาจะเป็นเนื้อที่แบบเป็นสูตรน้ำเลยพิมจะลองบีบให้ดูอย่างนี้นะ เห็นไหมคะลากปุ๊บลงมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็สามารถที่จะทาแบบนี้ได้ และที่สำคัญคือมันล้างออกง่าย หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยถ้าเป็นที่ตัวนะคะเขาระบุบอกเลยว่าเวลาที่อาบน้ำเนี่ยถูสบู่ธรรมดาก็ออกนะคะ ส่วนที่ใบหน้าเนี่ยเวลาเราใช้แล้วให้เอาพวก cleanser ลงนะคะ ตามปกติเหมือนเวลาที่เราแต่งหน้าก็สามารถล้างออกได้เลยค่ะ ไม่ได้ต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะคะของเจ้าตัวนี้สำหรับตัวพิมเองนะคะ
ข้อดี
คือ1มันเล็กมากคุณดูดิว่าเล็กกว่ามืออีกนะคะ ปกติแต่ก่อนนี้เนี่ยต้องพกที่เป็นแบบประเภทสำหรับทาตัวไซส์ขนาดประมาณอย่างนี้นะคะ1ขวดแล้วก็ทาหน้าอีก1ขวดแล้วถึงแล้วก็พกคู่กันไป แล้วเจ้าทาตัวเนี่ยส่วนมากแล้วมักจะเหนียวเหนอะหนะเพราะว่าเป็นสูตรโลชั่นหรือว่าเป็นสูตรครีมนะคะพอทาลงไปเนี่ยกว่าจะซึมนานมากและบางทีต้องรออีก30นาที ซึ่งนานมากอีกเช่นกันกว่าจะได้ออกแดดนะคะ ก็คือไม่ไหวอันนี้เนี่ยทั้งเบาพกง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้สำหรับใบหน้าพิมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณแต่งหน้าอาจจะต้องเช็ดเครื่องสำอางก่อนเพื่อจะลงใหม่นะคะแต่ว่าเจ้าสูตรนี้เนี่ยเขาเหมาะกับกีฬากลางแจ้งหรือว่ากีฬาทางน้ำมากกว่านะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณไปเล่นกีฬาเหล่านั้นเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าทำให้สามารถจะล้างน้ำนะคะ ถ้าเกิดมันเหนียวเหนอะหนะแบบหลังจากที่เรามีเหงื่อมากล้างน้ำทิ้งแล้วก็ทาซ้ำได้ค่ะสะดวกมากเลยค่ะ และที่สำคัญหาซื้อง่ายนะพิมไม่ชอบผลิตภัณฑ์เพศที่แบบโอ้โหต้องปีนเขานะคะเพื่อจะแบบนะออกทะเลไปหาซื้อนี้มาได้ค่ะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาครีมกันแดดเจ๋งๆนะคะ ที่แบบ SPF แรงๆเหมาะสำหรับการไปออกไปทำกิจกรรมที่แบบนอกเนี่ย outdoor นะคะไปทะเลอะไรอย่างนี้นะคะพกอันนี้ค่ะอันเดียวใช้ได้อยู่เลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ